ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในปี 2565 แบ่งเป็น2ภาค ต้นปีตั้งแต่มกราคมจนถึง 7 เมษายนเนี่ย การใช้ชีวิต ยังคงต้องระมัดระวัง มีอุปสรรคปัญหาเข้ามามากมายหลากหลายทางให้เราต้องแก้ไขปัญหาเหลือเกิน แต่ หลังวันที่ 8 เมษายนคนละเรื่องเลยนะ มีดาวแห่งสติปัญญาคือดาวพฤหัสบดีเข้ามาอยู่ในมุม สุภะ อยู่เป็นภพที่ 9 เป็นภพที่ส่งเสริมดวงชะตาภพนี้เป็นภพแห่งความดีงามภพของผู้หลักผู้ใหญ่ภพแห่งความสำเร็จ ส่งผลในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆดีขึ้นปัญหาต่างๆที่เข้ามามีสติในการแก้ปัญหามีปัญญาในการแก้ปัญหามากขึ้นจังหวะโอกาสหลัง 8 เมษายนก็ดีขึ้นตามลำดับแต่ส่วน ก่อน 8 เมษายนต้องระมัดระวัง การใช้ชีวิตสุขภาพต่างๆยังคงต้องระวังอยู่แล้วก็ นอกจากสุขภาพของตัวเองเนี่ยยังต้องรวมไปจนถึงสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราดูแลด้วย นะ ดูเรื่องของการงาน การงานในช่วงมกราคมจนถึงมีนาคมเนี่ยเป็นการงานที่มีปัญหารอบด้านอย่างที่บอกเนาะ ต้องแก้ไขให้คนนั้นคนนี้ มีคนมาติดต่อสื่อสารหลากหลายทางแต่ว่าส่วนใหญ่มาติดต่อก็จะมีปัญหามาด้วยทั้งนั้นก็ลัคนาราศีกรกฎก็ แก้ไขไป หลัง 8 เมษายนเป็นต้นไปสิ่งต่างๆที่รับผิดชอบการงานต่างๆที่เราได้ดูแลอุปสรรคปัญหาลดน้อยลงเบาลงนะสามารถแก้ไขปัญหาได้ไปทีละจุดทีละจุด ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้หลักผู้ใหญ่ เห็นถึงผลงานการทำงาน หลัง 8 เมษายนจะเข้าตากรรมการเป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็แต่ ถึงแม้จุดดีๆจะเกิดขึ้นหลัง 8 เมษายนเนี่ยดาวพฤหัสอยู่ สุภะเนี่ย ก็ยังคง อยากจะแนะนำให้ชาวราศีกรกฎถ้าเกิดมีปัญหาอะไรมากๆหนักๆเนี่ย ก็ยังคงต้องเข้าหาผู้ใหญ่อยู่นะคะเพราะว่า บางที เราตัดสินใจเองเนี่ยมันจะก่อให้เกิดเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากภพ อริและภพสุภะนี่แหละอริหมายถึงมันมีความขัดแย้งในตัวเองอยู่นะคะและการสื่อสารการติดต่อ เรื่องของการงานต่างๆกับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่เพียงแต่ว่า ความเข้าใจผิดอะไรต่างๆมันเบาลงจากที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะแต่ก็ยังคงต้องระมัดระวังใช้ชีวิตอย่างมีจังหวะจะโคนตั้งสติ ก่อนที่เราจะพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนที่จะนำเสนอผลงานอันนี้ยังคงต้องแนะนำแบบนั้นอยู่แต่มันจะเบาตัวลงกว่าปี 2564 ละนะคะ และส่วนในเรื่องของความรักก็ยังคงต้องระมัดระวังความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักอยู่ คนโสดเองมีเพศตรงข้ามเข้ามาก็ดูให้ดีกันแล้วกันว่าเขาโสดจริงหรือเปล่ามีปัญหามาด้วยหรือเปล่า ในเรื่องของการเงินช่วงมกราคมจนถึงก่อน 8 เมษายนเนี่ยก็คือมกราคมจนถึง 7 เมษายนเนาะ ก็ ถ้าคิดจะลงทุนอะไรนะก็ทำด้วยความระมัดระวังมันมีเกณฑ์ที่คิดอยากจะเอาเงินไปลงทุนละในช่วงจังหวะนั้น แต่ต้องคิดให้ดีคิดให้รอบคอบหาข้อมูลเยอะๆ แต่ถ้าแนะนำได้ถ้าแนะนำก็อยากจะแนะนำให้ เลยวันที่ 8 เมษายนเป็นต้นไปก่อนนะใครที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆที่จะประกอบอาชีพใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆหลัง 8 เมษายนเป็นจุดที่ดี การตัดสินใจต่างๆจะดีกว่าต้นปีเนาะ อันนี้นะคะเรื่องสุขภาพยังคงต้องระมัดระวังสุขภาพของตัวเองแล้วก็สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะในช่วง ที่ก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะย้ายนะคะคือตั้งแต่มกราคมจนถึง 7 เมษายนหลัง 8 เมษายนก็บรรเทาเบาบางลงแล้วก็ถ้าคนเจ็บป่วยอยู่หลัง 8 เมษายนเนี่ยมีเกณฑ์จะได้รับการรักษาที่ถูกต้องถูกวิธีได้เจอหมอที่ดีๆมารักษาให้อาการโรคภัยต่างๆดีขึ้นตามลำดับนะแล้วก็ ในเรื่องของ โชคลาภจังหวะโอกาสต่างๆก็ ถ้าถามว่าโชคแห่งการเสี่ยงโชคใช่ไหมมีคนถามก็คือการเสี่ยงโชคเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่จะมาพร้อม ดาวพฤหัสบดีที่อยู่สุภะ หลังวันที่ 8 เมษายนจังหวะต่างๆทั้งเรื่องของการลงทุนใหม่ๆการทำธุรกิจประกอบอาชีพใหม่ๆและรวมไปจนถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในเรื่องของรายได้ต่างๆหลัง 8 เมษายนเป็นจุดที่ดีของชาวลัคนาราศีกรกฎในปี 2565 นี้นะคะแล้วก็ปี 2565 นี้นอกจากเรื่องของการเงินการงานความรักแล้วก็ชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์เนาะในเรื่องของ จะได้ศึกษา ในเรื่องของศาสนาเข้าทางศาสนาได้ไปวัดไปว่าสวดมนต์ใกล้ชิดศาสนามากขึ้น ได้มีโอกาส ได้เข้าวัดได้ไปปฏิบัติธรรมอะไรประมาณนี้นะหรือว่า ไปไหว้พระ หลายๆที่นะก็เป็น โอกาสเป็นเกณฑ์นะมันเป็นเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในปี 2565 ดวงชะตาปี 2565 ของชาวลัคนาราศีกรกฎก็คงจะจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ